พระพุทธศาสนาสอนเป็นสัจธรรมนะลูกนะสอนคือเอาความจริงออกสอน ว่าเราเกิดมาก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย เกิดมาแล้วเราต้องอยู่ตามกรรม มีสุขมีทุกข์ ต้องชดใช้กรรมให้มันหมด เมื่อกรรมนี้หมดแล้วเชื้อกรรมหมดแล้ว ก็เข้าไปสู่กรรมดีที่เรียกว่ากุศล คือบาปอกุศลที่กรรมที่เป็นบาปอกุศลมันเบาบางไปเบาบางไปบุญกุศล มีกำลังกว่า เมื่อบุญกุศลมีกำลังกว่าเราก็ไปรับความสุขอยู่กับบุญกุศล เมื่อบุญกุศลกำลังอ่อนบาปอกุศลมีกำลังกว่าความทุกข์ก็เกิด มันจะเป็นตามวงโคจรของมันอยู่อย่างนี้เป็นขึ้นขึ้นลงลง พระพุทธเจ้าว่ามันไปอย่างนั้น ไม่สามารถที่จะออกจากวงโคจรนี้ได้นอกจากอริยบุคคลชั้นต้น ที่มีการเจตนาได้ หลวงปู่จึงเทศเรื่อยๆลูกหลวงปู่ต้องการให้ลูกหลานทุกคนเข้าสู่อริยบุคคลชั้นต้น คือมอบกายถวายชีวิตกับพุทธธรรมสงฆ์ให้เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมอย่ากระเสือกกระสนดิ้นรนมากมายเกินกรรม พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้น แล้วพวกเราเดี๋ยวนี้ไม่ยอมแล้ว ไม่ยอม กระเสือกกระสนดิ้นรนขอบวงสรวง เซ่นไหว้ ไม่ยอมรับสภาพซึ่งความเป็นจริง ถ้าเรารับสภาพซึ่งความเป็นจริงถ้าเราเข้าใจเรื่องศาสนายอมรับสภาพ ยอมรับสัจธรรมซึ่งความเป็นจริงที่พระเจ้าสอน ลูกจะมีความสุขทางใจ สุขนะลูกนะ ยอมรับความเป็นจริง ที่พระพุทธเจ้าสอนให้เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมให้ยอมให้ชดใช้กรรม พวกเราไม่ยอม พอกรรมมา วุ่นวายหน่อยก็หาทางกระเสือกกระสนดิ้นรนหนี ทำบุญก็อยากจะได้ดีได้ดีปัจจุบัน ก็ถูกต้องถ้าลูกเข้าใจเรื่องศาสนา ลูกทำดีลูกทำบุญเดี๋ยวนี้ปั๊บลูกก็ได้ดีในปัจจุบัน เพราะมหาเหตุอยู่ในปัจจุบันนั่น พระพุทธเจ้าว่า การทำบุญนั้น หวังในปัจจุบันมีความสุข หวังในอนาคตและหวังในภายภาคหน้า สามอากัปกิริยานี้เราเข้าใจไหมคำว่าหวังในปัจจุบันหวังในอนาคตและหวังในภายภาคหน้า พวกเราไม่เข้าใจ เข้าใจคือหวังปัจจุบันว่าข้าพเจ้าอยากจะได้อย่างที่ข้าพเจ้าต้องการในปัจจุบันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ คำว่าหวังในปัจจุบันที่พระเจ้าสอนคือเพื่อให้เชื่อกรรม ให้ยอมรับสภาพทั้งหมดลองดู ลองดูแบบไหนลองดูที่ประพฤติปฏิบัติตนเพื่อออกจากกรรมตัวนี้ลองดู ลองดิ้นดู เมื่อดิ้นไม่ได้ก็ให้เชื่อกรรม ลงที่ใจเชื่อ เชื่อว่าสิ่งที่เราทำมามันเป็นอย่างนี้ ยอมรับสภาพทั้งหมด ยอมชดใช้กรรม ยอมทุกข์แต่ว่าใจนั้นจะมีความสุขเมื่อเราเห็นสัจธรรมคือความเป็นจริง เดี๋ยวนี้พวกเราไม่เห็นความเป็นจริงนี่ลูก มีแต่ปีนเกลียวหนี หนีจากความทุกข์ ต้องการที่จะมีความสุขในปัจจุบัน แม้แต่พระพุทธเจ้าบัญญัติพระสูตรนั้นพระสูตรนี้มาพวกเราก็ไม่เข้าใจ ฟังแล้วก็ยังจะหนีอีก ไม่ยอมรับสภาพ แม้แต่พระสูตรที่บอกว่าพระนางสามาวดีที่ถูกเผา เพราะเราก็ไม่เข้าใจอีกพระสูตรของพระโมคคัลลาที่ถูกทุบ พวกเราก็ไม่เข้าใจอีก พระสูตรของพระจักขุบาลที่ตาแตกจักขุแตกก็กิเลสแตกพวกเราก็ไม่เข้าใจอีก ไม่เข้าใจ พระพุทธเจ้าพระจำพรรษาที่เมืองไผ่สาลีที่แห้งแล้งพระองค์กินข้าวที่เป็นของเดนมา แต่สงฆ์สาวกก็ฉันบ้างอิ่มบ้างไม่ได้อิ่มบ้างจนผอมโซเหลือแต่กระดูก พระพุทธเจ้าก็ทรง แสดงพร้อมทั้งเหตุและผลให้พวกเรารู้เรื่องกรรม แต่พวกเราไม่ยอมนะลูก กราบพระพุทธรูปขอละ ไปมาก็สร้างพระทันใจขึ้นละ กราบไหว้อยากจะให้ได้ทันใจของตัวเอง วุ่นวายกายของก็เป็นการเป็นพุทธพาณิชย์ต่อไปสัจธรรมที่ความเป็นจริงก็ถูกพวกเราเป็นชาวพุทธที่ลูกพุทธทำลาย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 ไป ไม่มีใครกล้าออกมาแสดงไม่มีใครกล้าเอาออกมาสอนเพราะสอนแล้วมันไม่มีอะไร ไม่มีลาภสักการะ จะสร้างพุทธรูปทำใจขึ้นอ้าวพระทันใจขึ้น เครื่องเซ่นบวงสรวงขึ้น มาบูชามาเซ่นไหว้อ้าวมาใส่ ตู้บริจาค มันก็ได้ลาภสักการะ แต่ถ้าเอาความจริงออกสอนมันไม่ได้ลาภสักการะนี่เนี่ยลูกพระส่วนมากจึงไปตกนรก บวชตั้งแต่เป็นเณรจนถึงวันตาย50-60 พรรษานู่นไปลอยคออยู่ในนรก เห็นไหมลูกนั่น ผู้ที่ไม่เห็นเพราะพวกนั้นจักขุที่บอด จักขุที่มืดจักขุที่บอดผู้ที่เห็นผู้ที่ตาสว่างไสวผู้นั้นต้องเป็นอริยบุคคล ผู้นั้นไม่สงสัยเรื่องธรรมเรื่องวินัย เพราะธรรมวินัยแต่ละบทแต่ละบาทนั้นไม่ใช่ว่าศึกษาแล้วจะเชื่อลงใจในจุดนั้น ต้องเอามาพินิจพิจารณาตีแผ่แยกแยะอย่างละเอียดละออแล้วก็ลองกระทำดู ประพฤติปฏิบัติดูตามนั้นสมควรเชื่อค่อยเชื่อไม่สมควรเชื่อท่านก็ไม่เชื่อ นี่คือหลักคำสอนที่ละเอียดละออของพุทธศาสนา แต่ทุกวันนี้เป็น พุทธศาสนาแบบเครื่องเซ่นบวงสรวงแบบพุทธพาณิชย์ ซื้อพุทธรูป ซื้อนั่นซื้อนี่มาเพื่อ ให้เจ้ากรรมนายเวรยอมรับ และถ้ามีในหลักคำสอนจริงๆมันก็ไม่เป็นไรลูกอันนี้มันไม่มี